Thank you. No, this is not a lipstick. I'm just do a lip tattoo. No, this is not a lipstick.
บอกเลยทุกคนตั้งแต่ไปสักปากมา มีคนทักเรื่องสีลิปบ่อยมากซึ่งก็ต้องบอกเหมือนเดิมว่าสีปากที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนเนี้ยแค่ลิปมันเลย
คืออันนี้คือสีปากธรรมชาติเลย
ซึ่งอันเนี้ยคือสีปากแอมหลังจากที่แอมมาไปสักปากมาประมาณ 2-3 เดือน
ไม่ต้องตกใจที่คนมาทักฉันยังตกใจเลยแก
คืออยากให้ทุกคนไปเห็นภาพก่อนหน้าที่จะสักนี่คือสีปากเดิมที่ไม่เคยผ่านการสักเลย และนี่คือหลังสักแค่หนึ่งรอบสีปากแล้วเปลี่ยนไปได้ขนาดเนี้ยแล้วบอกเลยว่าตั้งแต่สักปากมาใช้ชีวิตง่ายขึ้นมาก แค่มีลิปมันก็เอาอยู่ ซึ่งการสักปากของแอมอะแอมเลือกเป็นแบบการสักปากสีธรรมชาติ เป็นการแก้ปากคล้ำปากดำให้มันดูธรรมชาติคือแอมไปสักกับอาจารย์หรือครูพี่เข้าฟ่างที่ The Next Level Beauty ซึ่งเคยทำคลิปไปแล้วเผื่อใครสนใจอะลองไปย้อนดูคลิปนั้นก่อนก็ได้ ซึ่งผลที่ได้พอใจมากจนเวลาคนมาถามเอ้ยใช้ลิปสีอะไรก็
ตอบไม่ได้จริงๆ เพราะปกติคือเดี๋ยวนี้ใช้แค่ลิปมันคือเอาอยู่
ซึ่งข้อดีของที่เนี่ยคือเขามีบริการเติมสีฟรีและมีดู personal color ให้เราก่อนสักด้วย เพราะฉะนั้นอะเราจะ